สวัสดีครับมาพบมาพอกับช่องสามทิศคือเก่าแล้วครับเถ่าแต่เขียวเตี้ยวยังนุ่มครับ ครับมื้อนี้ โอกาสดีเนาะ ทีมงานมาพร้อมหน้าเฮี้ยงตากันครับ มื้อนี้สิมาตีผึ่งครับ ตีผึ่งห้างที่เขาเอาไปสองเทือแล้วนั่นแหละครับ เขาสิมาเบิ่งว่าเทียเทียนี่มันสิมีหัวหน้ำบ่ครับเพราะว่ามันหลาแล้วครับมันสีกายย่ำมาแล้วครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ครับก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสามทิศด้วยครับ นี่ครับมาแล้วครับสามทิศเฮา หันหน้ามาเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้นะครับอันนี้ทิศลาด้วยครับทิศลานี่ครับอุปกรณ์เฮา อันนี้ทิศสามครับทิศสามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมือนี้ครับฝนสิตกบ่เนาะมือนี้เนาะ ไปครับไปครับมันสิเสียเวลาครับ อากาศมันร้อนแดดแล้วครับ
เยอะไปนะ
มันสิสวยไปนาครับ ไป เดี๋ยวไปเบื้องไปชมกันเลยครับ มีโอกาสครับมีโอกาสมื้อนี้ เพิ่นมีโอกาสเพิ่นมาเข้ากล้องน้ำเฮาครับเป็นยังหมุนอยู่ครับ ปกติเพิ่นบ่ได้เห็นตัวเพิ่นง่ายๆเลยครับเพิ่นยากครับ ธุรกิจเพิ่นหลายครับโดยเฉพาะทิศที่แรกพุ่นครับทิศลาเฮาพุ่น เพิ่นยากน้ำรถไถเพิ่นเนาะ เฒ่าแก่รถไถเฒ่าแก่ อ้อยตัวครับ คือแม่นคนมาลักเอาไปแล้วบุ เขามาเอาไปสองเทื่อแล้วนะครับห้างนี่ครับ เทื่อนี่ก็สิเอาออกหมดเลยครับเพราะว่ามันกายย่ำแล้วครับ ดอกไม้ง่ายก็หมดแล้วครับดอกกระล่างดอกดู นี่ครับเขากับเขามาฮอด มองที่ เพิงอยู่แล้วครับนี่ เก่าคือเก่าแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวที่พาเขาไปเบิ้งครับ
แย่หมดแล้ว
เอาลงมังกร
โอ้ห้างมันแก่แล้วครับ
อันนี้ก็เรียกเห็นแล้วมันแดงหมดแล้ว
เขาบ่เฮ็ดหัวน้ำต่อเลยไหมครับ เขาเลี้ยงแต่ลูกเขา
เอาลงมังกร
น้ำบ่มีแล้วครับนี่น้ำบ่มีแล้วครับ นี่ครับ แต่ว่าก็เสียวออกคือเก่าแล้วครับแม่เขาแดงหมดแล้วพุ่นนะ เขาเลี้ยงลูกแล้วครับ เอาห้างไปแขวนไว้วัดเท่าแล้ว
เอาไปให้ยาย
เดี๋ยวที่ตีร่องเมืองครับ เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ
เอาไปให้ยายแม่ยายอยู่ตลาดนัดนี่
เคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ที่นัดว่ามันห่างหมดแล้วครับ อาจสิมองไม่เห็นเลยนะครับควนไฟหลายครับ ต้องใส่ควนครับอันตรายครับ เสียงไม่เสียงหยังกันออกบ่ดีก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อเพราะว่า
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
ผมใส่สูทครับใส่ หมวกครับ โอ้เมาควน หัวหน้ามีวะ บ่มีเลยครับหัวหน้ำครับ โอ้ค่อนข้างอันตรายครับแม่เขา ลายครับลูกแก่เบิดแล้ว
อืมอันนี้ก็ไป
บ่ได้หรอกครับบ่เอาหรอกครับสิปล่อยเขาห่างไปเลยครับสิเขาเลี้ยงสิปล่อยเขาเลี้ยงลูกแล้วสิให้เขาห่างไปเลยครับจังสิมาเอาห่างๆมันไปแขวนไว้วัดเนาะ เอาไปใส่ย่ามบุญยังก่อเฮ้อ
ไม่มี
บุญพระเวทถึงบุญยังก่อ
ที่ปาดอยู่นี่
เขาของใจอยู่ครับนี่ บ่ต้องเอาดอก หัวน้ำก็มีอยู่ครับมันแห้งบ่หลายครับ โอ้ควรหลายจังน้อยเด้อครับ เนี่ยเห็นบ่น้อย เอฟ ซี เฮา ออกตัวก่อนเด้อครับเฮาบ่แม่นพานมืออาชีพคือเพิ่นเด้อคือช่องใหญ่ๆเพิ่น เฮาบ่ได้เฮ็ด เพื่อขายเนาะเฮ็ดเพื่อเอาไปอยากไปกินนี่แหละครับโอ้สำลักควรครับ บ่มี สรุปแล้วครับสรุปแล้วบ่เอาครับ ลงมาตีแล้วครับบ่เอาครับ
ไปขายให้ญาติตลาด
ปล่อยให้เขาเลี้ยงลูกไงให้เขาห่างไปเลยครับ ลูกเขาก็เหลือบ่หลายครับนั่นสิถอดออกหมดแล้วครับเขาหยอดไว้ใกล้สิหมดแล้วครับ ไปออกไป บ่เอาครับบ่เอา เข้ามาเอาวันเทือที่สองวัน ที่ยี่สิบสี่เนาะ เทือแรกเข้ามาเอาวันที่หนึ่งนะครับ
โอ้เดี๋ยวนี้ต้องหมอข่าวก็ไป
ไปออกไป
ยังติดอยู่เลย
นี่ครับนี่ครับ หัวน้ำเขาจะอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นลูกตัวอ้อนครับให้เขาเลี้ยงลูกเขาแง่นะครับบ่เอาครับไปออกไปครับอันตรายครับ เอามาเอาเทือแรกวันที่หนึ่งเนาะ วันที่หนึ่งเมษา เดี๋ยวเขามาเอาวันที่สองไปเที่ยวที่สองวันที่ยี่สิบสี่เมษาครับ ห่างกันยี่สิบสามมื้อ มื้อนี้กับวันที่ สิบเก้า สิบเก้าบวกหก เป็นยี่สิบห้ามื้อครับ ครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกครับ โอ้ห่อนแล้วครับสรุปบ่เอาครับบ่เอา มันห่างแล้วครับ มันแก่แล้วครับ ให้เขาเลี้ยงลูกเขาไงเนาะครับเนาะถอดลูกให้เขาไปขยายพันธุ์ซะ เอาบ่เอาหรอกครับ เข้ามา เอาสองเทือก็ได้สองเทือ เทือนี้มันก็พอได้น้ำอยู่ครับแม่งบ่เอาดอก ได้ก็สิประมาณขวดน้ำ ขวดนึงนี่แหละครับ ขอถอดหมวกนะครับพ่อน ครับสำหรับคลิปเอาเพิงเสียวไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ บ่ประสบผลสำเร็จครับ มันแก่ครับบ่เอาครับ ฟ้าวฟ้าวเขาว่าฟ้าว ครับคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สามทิดในเด้อครับเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าสามทิดที่พาไปหยังกะจังค่อยเบิ่งค่อยชมนะครับ คำบอกคำจากิริยาท่าทางอะไรบ่เหมาะบ่ควรสามทิดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ครับคลิปนี้เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับสิขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้มันสวยแล้วครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ